กระบี่จงมา บทที่ 5 พูดแฉ ซ่งจีซินพาจื้อกุยสาวใช้มาหยุดยืนอยู่ใต้ต้นไหวจึงพบว่าใต้ร่มไม้มีคนเต็มไปหมดน่าจะเกือบครึ่งร้อยพวกเขาต่างก็ลากเอามานั่งที่บ้านมาและยังมีเด็กเล็กที่ทยอยกันฉุดดึงผู้ใหญ่ในบ้านให้มาดูเรื่องสนุกซ่งจีซินยืนเคียงไหล่สาวใช้อยู่ริมร่มไม้มองเห็นผู้เฒ่าคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไม้มือหนึ่งถือถ้วยสีขาวใบใหญ่อีกมือไพล่หลังกำลังพูดเสียงดังด้วยสีหน้าตื่นเต้นเมื่อครู่พูดถึงทิศทางของเส้นทางมังกรไปคร่าวๆแล้วคราวนี้ข้าจะมาเล่าเรื่องเจินหลงกันบ้างจุจุเรื่องนี้สุดยอดจริงๆเมื่อประมาณ 3,000 ปีก่อนใต้ล่ามีเทพเซียนที่ไร้กาจคนหนึ่งถือกำเนิดเดิมที่เขาซ่อนตัวฝึกตนอยู่ในถ้ำสวรรค์พื้นที่มงคลแห่งหนึ่งเพื่อบรรลุมหามันคาจากนั้นจึงเดินทางพเนจรไปทั่วล่าพร้อมกระบี่ข้างกายสามฉือทรนงในมือคมกริบแต่ไม่รู้ว่าทำไมคนผู้นี้ถึงไม่ถูกกับเจียวหลงเวลาผ่านไป300 ปีเต็มเขาเจอเจียวหลงที่ไหนก็สังหารที่นั่นจนบนโลกไม่มีเจินหลงอีกต่อไปเขาถึงได้ยอมเลิกราสุดท้ายไม่รู้ว่าเขาหายตัวไปไหนบางคนบอกว่าเขาไปยังดินแดนแห่งธรรมที่อยู่สูงมากเพื่อพูดคุยสนทนากับบรรพบุรุษแง่เต๋าแล้วก็มีบางคนบอกว่าเขาไปยังดินแดนสุขาวดีทิศประจิมที่อยู่ห่างไกลเพื่อถกเถียงหลักพระธรรมกับพระพุทธเจ้าแล้วก็มีคนบอกว่าเขาไปเฝ้าประตูของแดนยมบาลด้วยตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณร้ายขึ้นมาสร้างวิบัติภัยบนโลกมนุษย์ผู้เฒ่าพูดจนน้ำลายแตกฟองกระเด็นไปทั่วพวกชาวบ้านที่นั่งฟังไม่รู้สึกรู้สาแต่ละคนฟังด้วยสีหน้ามึนงงสาวชายเอ่ยถามเบาๆอย่างสงสัยสามฉือทรนงคืออะไรหรือซ่งจีซินตอบด้วยรอยยิ้มก็คือกระบี่สาวชายได้ฟังคำตอบก็กล่าวอย่างหงุดหงิดคุณชายตาแก่คนนี้อวดรู้เกินไปแล้วจะพูดให้เข้าใจง่ายๆหน่อยก็ไม่ได้ซ่งจีซินเหลือบมองผู้เฒ่าพลางกล่าวเยาะเย้ยคนที่รู้หนังสือในเมืองเรามีอยู่แค่ไม่กี่คนนักเล่านิทานคนนี้ก็เหมือนกำลังชม้อยชม้ายชายตาให้คนตาบอดนั่นแหละสาวชายถามอีกว่าแล้วถ้ำสวรรค์พื้นที่มงคลละคืออะไรบนโลกจะมีคนที่อยู่ได้ถึงอายุ300 ปีจริงหรือแล้วยังมีแดนยมบาลนั่นอีกนั่นไม่ใช่สถานที่ที่มีเพียงคนตายเท่านั้นถึงจะไปเยือนได้หรอกหรือซ่งจีซินเองก็ตอบคำถามเหล่านี้ของนางไม่ถูกแต่ก็ไม่อยากแสดงความเขลาจึงตอบรับส่งเดชเขาก็พูดเลวไหลทั้งนั้นแหละคงไปอ่านตำราประวัติศาสตร์ไม่เข้าพวกเล่มไหนมาแล้วเอามาเล่าหลอกให้ชาวบ้านเข้าใจผิดและตอนนี้เองที่ซ่งจีซินสัมผัสได้อย่างเฉียบไวว่าผู้เฒ่าคนนั้นเหลือบมองมาทางตนเหมือนไม่ตั้งใจแต่ก็ตั้งใจแม้ว่าอีกฝ่ายจะกวาดสายตามามองแล้วตวัดผ่านไปอย่างรวดเร็วเหมือนกบกระโดดบนผิวน้ำแต่ซ่งจีซินก็ยังคงจับได้เพียงแต่เด็กหนุ่มไม่ได้เก็บมาใส่ใจคิดว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้นสาวใช้เงยหน้าขึ้นมองต้นไหวโบราณแสงแดดเส้นเล็กๆส่องลอดร่องใบไม้ลงมา นางจึงหรี่ตาลงโดยอัตโนมัติซ่งจีซินหันหน้ากลับมามองนางแล้วพลันอึ้งตะลึงมองจากใบหน้าด้านข้างแก้มกลมแบบเด็กน้อยของสาวใช้ตนในเวลานี้เริ่มหายไปแล้วคล้ายว่านางจะแตกต่างไปจากสาวใช้ตัวน้อยร่างเล็กผอมแห้งในความทรงจำของตนอยู่มากตามประเพณีดั้งเดิมของเมืองเวลาที่หญิงสาวแต่งงานจะต้องเชิญให้คนผู้หนึ่งที่ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าอย่างมีความสุขมาโกนขนอ่อนบนใบหน้าตัดผมหน้าผากและจอนผมของเจ้าสาวออกเพื่อเปิดหน้าหรือไม่ก็กันคิ้วซ่งจีซินยังเคยอ่านเจอประเพณีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีในเมืองแห่งนี้ดังนั้นตอนที่จื้อกุยอายุได้12ปีเขาจึงไปซื้อเหล้าหมักใหม่ที่ดีที่สุดของเมืองหยิบเอาแจกันกระเบื้องงดงามสีเขียวสดดั่งสีลูกบ๊วยที่ยังไม่สุกซึ่งแอบเก็บไว้ออกมาแล้วเทเหล้าลงไปใช้ผนึกดินเหนียวปิดอย่างระมัดระวังก่อนจะนำมันไปฝังไว้ใต้ดินจู่ๆซ่งจีซินก็เอ่ยขึ้นว่าจื้อกุยแม้ว่าหากฟังตามคำพูดของบรรพบุรุษเราที่เป็นบัณฑิตแล้วเจ้าคนแทรกเฉินผู้นั้นจะถือเป็นไม้ผุเลวไม่อาจแกะสลักกำแพงดินมูลไม่อาจปาดปูนแต่ไม่ว่าอย่างไรชีวิตนี้ของเขาก็ยังเคยทำเรื่องที่มีความหมายเรื่องหนึ่งสาวใช้ไม่ตอบนางเพียงหลุบตาลงต่ำจนเห็นขนตาที่สายไหวเบาๆซ่งจีซินพูดกับตัวเองต่อไปว่าเฉินผิงอันไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรเพียงแต่นิสัยแข็งทื่อไปหน่อยไม่ว่าทำอะไรก็เอาแต่ทำอยู่อย่างนั้นไม่รู้จักพลิกแปลงพอไปเป็นช่างเผาเครื่องปั้นก็หมายความว่าต่อให้เขาจะพยายามฝึกฝนมากแค่ไหนก็ถูกกำหนดมาแล้วว่าไม่มีทางสร้างอะไรที่มีชีวิตชีวาขึ้นมาได้ดังนั้นอาจารย์ของหลิวเซียนหยางตาเท่าเหยาคนนั้นถึงได้ไม่เคยเห็นเฉินผิงอันอยู่ในสายตาเพราะเขามองคนออกนี่แหละที่เรียกว่าไม้ผุเลวไม่อาจแกะสลักส่วนกำแพงดินมูลไม่อาจปาดปูนความหมายคร่าวๆก็คือคนยากจนอย่างเฉินผิงอันต่อให้เจ้าจะเอาชุดคลุมมังกรให้เขาสวมเขาก็ยังคงเป็นเจ้าบ้านนอกที่ล้าสมัยอยู่ดีตอนที่ซ่งจีซินพูดมาถึงตรงนี้เขาก็พลันเอ่ยเยาะตัวเองแต่แท้จริงแล้วข้าน่าเวทนายิ่งกว่าเฉินผิงอันเสียอีกนางไม่รู้ว่าควรจะปลอบใจคุณชายของตัวเองอย่างไรในเมืองเล็กแห่งนี้ซ่งจีซินและสาวใช้ของเขามักจะกลายมาเป็นหัวข้อสนทนาหลักหลังจบมื้ออาหารของพวกคนรวยบนถนนฟูลาวีและตรอกเทาเย่เสมอเรื่องนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับใต้เท้าซ่งพ่อผู้ได้กำไรของซ่งจีซินในเมืองเล็กแห่งนี้ไม่มีคนใหญ่คนโตที่ไหนแล้วก็ไม่มีปัญหาความวุ่นวายอะไรจึงเป็นเหตุให้ราชสำนักส่งขุนนางผู้ตรวจสอบดูแลงานเตาเผามาประจำการไม่ต้องสงสัยเลยว่าในบรรดาขุนนางผู้ตรวจการหลายสิบคนในประวัติศาสตร์ใต้เท้าซ่งอดีตผู้ตรวจการคนก่อนซึ่งเป็นดั่งเปาบุญจินในบทละครผู้นั้นได้ใจราษฎรไปมากที่สุดใต้เท้าซ่งไม่เหมือนขุนนางคนก่อนที่วางตัวอยู่เหนือผู้อื่นเขาไม่เพียงแต่ไม่หลบเลี่ยงงานในหน้าที่ไม่เอาแต่เก็บตัวพักผ่อนปิดประตูไม่รับแขกหรือหมกตัวศึกษาตำราการปกครองอยู่แต่ในบ้านตรงกันข้ามสำหรับงานเผาเครื่องปั้นแล้วเขาถึงขั้นลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเองสภาพของเขาเหมือนชาวบ้านในชนบทยิ่งกว่าพวกช่างคุมเตาเผาเสียอีกเวลา10 กว่าปีผิวหนังของใต้เท้าซ่งที่เดิมที่เป็นปัญญาชนเต็มตัวถูกแดดเผาจนดำเมี่ยมเวลาปกติเขาก็แต่งตัวไม่ต่างอะไรจากชาวไร่ชาวนา เข้าได้กับทุกคน ไม่เคยวางโตโอหัง น่าเสียดายก็แต่เครื่องปั้นสำหรับใช้ในวังที่ผลิตจากเตามังกรของเมืองเล็ก ไม่ว่าจะเป็นสีสันหรือรูปร่างก็ล้วนไม่ได้ดังใจผู้ใช้ หรือจะพูดให้ถูกก็คือหากเทียบกับมาตรฐานในอดีตแล้ว ยังถือว่าเป็นรองระดับหนึ่ง นี้ทำให้พวกช่างเผาเครื่องปั้น คิดยังไงก็ไม่เข้าใจ สุดท้ายคงเป็นเพราะทางราชสำนักรู้สึกว่าแม้ใต้เท้าซ่งผู้รอบคอบ และมีใจรับผิดชอบสูงจะไม่มีคุณความชอบ แต่ก็ทำงานหนัก ในหนังสือเรียกตัวกลับเมืองหลวงจากกรมขุนนางจึงประเมินเขาไว้เป็นอย่างดี ก่อนหน้าที่ใต้เท้าซ่งจะกลับเมืองหลวง เขาได้แจกจ่ายเงินทองสนับสนุนให้สร้างสะพานแบบคานแห่งหนึ่งขึ้นมา ภายหลังถึงพบว่ากลุ่มรถม้าที่ใต้เท้าซ่งใช้เดินทางจากไป ไม่ได้เอาเด็กคนหนึ่งไปด้วย เหล่าตระกูลแซ่ใหญ่ของเมืองจึงกระจ่างแจ้งในฉับพลัน สามารถพูดได้ว่าใต้เท้าซ่งได้สั่งสมความดีกับคนในเมืองแห่งนี้เอาไว้ บวกกับที่ขุนนางผู้ตรวจการคนปัจจุบัน จงใจเป่าประกาศ ตลอดหลายปีมานี้ชีวิตของเด็กหนุ่มซ่งจีซิน จึงไม่เคยต้องกังวลเรื่องกินเรื่องอยู่ มีอิสระเสรีเต็มที่ ส่วนที่มาของชาติกำเนิดสาวใช้ที่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นจื้อกุยนั้น มีคำเล่าลือหลากหลาย คนท้องถิ่นที่อยู่ในตรอกนีผิงบอกว่า ฤดูหนาวที่หิมะขาวโพลนตกหนัก มีเด็กหญิงต่างถิ่นเดินขอทานมาถึงที่นี่ แล้วมาเป็นลมอยู่หน้าประตูบ้านของซ่งจีซิน หากไม่เป็นเพราะมีคนมาพบทันเวลา นางคงต้องไปพบพญายมเพื่อขอเกิดใหม่แล้ว ส่วนทางฝ่ายของผู้เฒ่าที่ทำงานจุกจิกอยู่ในหน่วยงานราชการ กลับพูดไปอีกอย่างหนึ่ง เขาเอ่ยสาบานอย่างน่าเชื่อถือว่า ใต้เท้าซ่งซื้อเด็กกำพร้าจากที่อื่นมาไว้นานแล้ว เพื่อให้มาเป็นคนรู้ใจสอนให้ซ่งจีซินลูกชายนอกสมรส รู้จักความอบอุ่นชดเชยส่วนขาดที่บิดาไม่ยอมรับเป็นลูก ไม่ว่าอย่างไรหลังจากที่สาวชายถูกเด็กหนุ่มตั้งชื่อให้ว่า จื้อกุย ก็ถือเป็นการยืนยันความสัมพันธ์พ่อลูก ระหว่างคนทั้งสอง เพราะตระกูลใหญ่ในเมืองล้วนรู้ดีว่า ท่านฝนหมึกอันหนึ่งที่ใต้เท้าซ่งชื่นชอบมากที่สุด สลักอักษรสองคำว่าจื้อกุยเอาไว้ซ่งจีซินหลุดจากภวังค์พลันคลี่ยิ้มสดใส ไม่รู้ทำไมจู่ๆถึงได้นึกถึงงูสี่ขาขี้ตื้อตัวนั้นขึ้นมา จื้อกุยเจ้าคิดดูสิขนาดข้าโยนมันเข้าไปในลานบ้านของเฉินผิงอันแล้ว มันก็ยังจะเลื้อยกลับมาที่บ้านพวกเราอีก เจ้าว่ารังสุนัขของเฉินผิงอันจะต้องทุเรศลูกตาขนาดไหน งูสี่ขาสักตัวถึงได้ไม่ยอมเข้าไป สาวใช้คิดตามอย่างตั้งใจแล้วตอบว่าเรื่องบางเรื่อง คงอยู่ที่โชควาสนากระมังซ่งจีซินยกนิ้วโป้งให้นาง กล่าวอย่างอารมณ์ดีว่าหลักการนี้แหละ เขาเฉินผิงอันเป็นคนด้อยโชคไร้วาสนา มีชีวิตอยู่มาได้ก็ควรจะพอใจแล้ว นางไม่ได้ต่อคำซ่งจีซินจึงพึมพำกับตัวเองต่อไปว่าหลังจากที่พวกเราไปจากเมืองแล้ว ของในบ้านก็มอบให้เฉินผิงอันดูแล ไอ้หมอนี่คงไม่ดูเองขโมยเองหรอกนะสาวใช้เอ่ยขึ้นเบาๆว่าคุณชายคงไม่ถึงขั้นนั้นหรอกกระมังซ่งจีซินกล่าวด้วยรอยยิ้มโอ้จื้อกุยคำว่าดูเองขโมยเองเจ้าก็เข้าใจด้วยหรือสาวใช้กระพริบดวงตากลมโตปริบๆความหมายไม่ได้ตรงตัวหรอกหรือซ่งจีซินหัวเราะมองไปทางทิศใต้ด้วยสีหน้าคาดหวังข้าได้ยินมาว่าหนังสือที่เมืองหลวงสะสมไว้มีเยอะละลานตายิ่งกว่าในเมืองพวกเรามากนักและเวลานี้นักเล่านิทานก็กำลังพูดว่าแม้ว่าบนโลกจะไม่มีเจินหลงหรือมังกรที่แท้จริงอีกแล้วแต่สัตว์ที่เป็นลูกน้องของมังกรอย่างงูฉิวมังกรตัวเล็กมีเขาที่กล่าวถึงในหนังสือโบราณชื่อมังกรที่ไม่มีเขาในเทพนิยายของจีนและอื่นๆกลับยังคงอยู่อาศัยบนโลกมนุษย์อย่างแท้จริงไม่แน่ว่าผู้เฒ่าแซงยั่วให้คนฟังอยากรู้แต่พอเห็นว่าพวกชาวบ้านยังคงนั่งเฉยไม่รู้จักรับมุกก็ได้แต่พูดต่อไปว่าไม่แน่ว่าอาจจะมาซ่อนตัวอยู่ข้างกายพวกเราซึ่งเทพเซียนแห่งลัทธิเต๋าเรียกว่ามังกรซ่อนลายซ่งจีซินหาวอดจู่ๆใบไหวใบหนึ่งก็ล่วงลงมาจากเหนือศีรษะเขาใบของมันที่เป็นสีเขียวชอุ่มหล่นลงบนหน้าผากของเด็กหนุ่มพอดีซ่งจีซินยื่นมือออกไปจับใบของมันใช้สองนิ้วบิดก้านใบเล่น ตอนที่เด็กหนุ่มซึ่งคิดว่าควรจะไปทวงหนี้ที่ประตูตะวันออกของเมืองสักหน่อยเดินมาใกล้ต้นไหวโบราณก็มองเห็นว่าด้านหน้ามีใบไหวใบหนึ่งล่วงลงมาเขาจึงสาวเท้าเร็วๆหมายจะยื่นมือไปรับมันมาไว้เพียงแต่ว่าพอลมเย็นๆระลอกหนึ่งพัดมาใบไม้ก็ปลิวผ่านมือของเขาไปเด็กหนุ่มรองเท้าแตะตัวเตี้ยจึงก้าวเท้าตามไปเร็วๆหวังจะรั้งใบไม้ใบนั้นทว่าใบไม้ใบนี้กลับหมุนคว้างกลางอากาศอีกหนึ่งรอบเด็กหนุ่มไม่ยอมแพ้พยายามไล่จับมันอยู่หลายทีสุดท้ายก็ยังไม่อาจคว้าใบไหวไว้ได้เด็กหนุ่มเชิญผิงอันจนใจเด็กหนุ่มสวมชุดสีเขียวคนหนึ่งซึ่งหนีเรียนมาเดินสวนไหล่เชิญผิงอันไปขนาดเด็กหนุ่มชุดเขียวเองก็ยังไม่รู้ว่าบนไหล่มีใบไหวใบหนึ่งหล่นติดอยู่เชิญผิงอันมุ่งหน้าไปยังประตูเมืองทิศตะวันออกต่อไปต่อให้จะไม่ได้เงินมาแต่อย่างน้อยไปทวงสักหน่อยก็ยังดีแผงดูดวงที่อยู่ห่างออกไปนักพรตหนุ่มที่กำลังหลับตาพักผ่อนพึมพำกับตัวเองว่าใครเล่าที่บอกว่าวงโคจรชะตาฟ้าไม่มีลำเอียง จบบทที่ 5 สรุปคำศัพท์ท้ายตอนตามตำนานความเชื่อของชาวจีนมังกรแบ่งออกเป็นหลายประเภทซึ่งในนิยายเรื่องนี้หลักๆจะมีการกล่าวถึงเจินหลงและเจียวหลงทั้งสองคำนี้ต่างก็มีคำว่าหลงที่แปลว่ามังกรแต่ทั้งสองฝ่ายจะมีความหมายแตกต่างกันดังต่อไปนี้เจินหลงมังกรที่แท้จริงโดยทั่วไปแล้วมีระดับสูงกว่าเจียวหลงส่วนใหญ่ล้วนเป็นเทพเซียนเป็นจิตวิญญาณของเทพเซียนหรือมนุษย์ที่ฝึกตนจนกลายเป็นเทพเซียนยกตัวอย่างเช่นคำเรียกที่บอกว่าโอรสสวรรค์คือมังกรที่แท้จริงเจินหลงจะอาศัยอยู่บนสวรรค์บินได้เป็นตัวแทนของความดีส่วนเจียวหลงหรือเรียกอีกอย่างว่าเจียวคือสัตว์ทั่วไปสามารถเข้าใจว่าเป็นสัตว์น้ำที่มีสายเลือดของมังกรอาศัยอยู่ในน้ำบางตำราเรียกว่า มังกรคะนองน้ำ เมื่อฝึกตนและมีการผ่านด่านเคราะห์ไปได้ จะสามารถเลื่อนขั้นกลายเป็นเจินหลง หรือบางตำราก็บอกว่าเจียวหลง คือมังกรที่ยังโตไม่เต็มวัย เมื่อโตเต็มวัยจึงจะกลายเป็นเจินหลง โปรดติดตามตอนต่อไป